เราไปดูเรื่องราวกันที่จังหวัดลพบุรีค่ะ สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดลพบุรีมอบทุนการประกอบอาชีพแก่ผู้ถูกคุมประพฤติคดียาเสพติด คนคุมประพฤติต้นแบบเพื่อส่งเสริมอาชีพสร้างโอกาสคืนคนดีสู่สังคมค่ะ ที่บ้านเลขที่ 27 หมู่ 10 ตำบลวังเพลิง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี นายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ลงพื้นที่พร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติ ร่วมมอบทุนประกอบอาชีพให้กับนายสุมาเนตร กอพรม ซึ่งได้รับมอบทุนการประกอบอาชีพจากสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดลพบุรี ในการประกอบอาชีพเลี้ยงจิ้งหรีด ได้แก่วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ทำกรงและภาชนะ ที่ใช้ในการเลี้ยงจิ้งหรีดพร้อมอาหารเป็นจำนวนเงิน 8,890 บาทค่ะ
เมื่อทำดีแล้วนะคะก็ต้องให้โอกาสกันนะ ทั้งนี้ระหว่างการคุมประพฤติเนี่ยนายสุมาเนตร กอพรมได้ผ่านการอบรมโปรแกรมการแก้ไขฟื้นฟูจากสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดลพบุรีจำนวน 2 โปรแกรมด้วยกัน นั่นก็ได้แก่การอบรมโปรแกรมใจพร้อม และการอบรมโปรแกรมค่ายพลังใจ ภายหลังจากที่ได้รับการพักการลงโทษ ปล่อยตัวจากเรือนจำเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2567 นะคะ ก็ได้พบกับพนักงานคุมประพฤติเพื่อที่จะรายงานตัว โดยรายงานตัวนั้นเนี่ยตรงตามกำหนดเป็นประจำของนัดเนี่ยทุกเดือนเลยจำนวน 8 เดือนด้วยกัน ซึ่งทุกครั้งที่มีการรายงานตัวก็ได้มีการตรวจสอบปัสสาวะเพื่อตรวจหาสารเสพติด ปรากฏว่าไม่พบสารเสพติดค่ะ ก็เลยได้มีการสนับสนุนทุนสงเคราะห์ประกอบอาชีพ คนคุมประพฤติต้นแบบนะคะ โดยบุคคลดังกล่าวเป็นผู้ที่ได้รับการประเมินพฤติกรรมจากชุมชน อาสาสมัครคุมประพฤติ และได้รับการรับรองเป็นบุคคลต้นแบบ กลับตัวกลับใจไม่กลับไปข้องเกี่ยวกับยาเสพติด จึงได้รับมอบทุนการประกอบอาชีพจากสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดลพบุรีในครั้งนี้ค่ะ